แรกๆครับแม่หายไปนานครับจากับโยนี่มาแล้วเกมนี้ ยืนเป็นหน้าเป้าก็มีหน้าเป้าสักทีสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ โอ้จาไม่อยู่นี่ไม่รู้จะเอาใครไปเล่นกองหน้าครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเกมครึ่งเวลาแรกครับระหว่างเพื่อนอัสสัมกับทางด้าน Beginner เกมที่แล้วสำหรับเพื่อนอัสสัมครับแพ้แสงนิรันดร์มาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ก็ถือว่าเสียท่าเลยครับไปโดนยิงในช่วงท้ายเกมครับเกมนี้เจอกับ Beginner ครับ Beginner เกมที่แล้วก็แพ้มาเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเจอกันเองแบบนี้ครับทีมที่ไร้แต้มมาในเกมที่แล้วครับ เราเปิดยัดมาเอายังได้อยู่แล้วได้ยิงแม่จังหวะนี้ไม่ค่อยถนัดครับสำหรับ Beginner รับสบายครับวันนี้มีบีเป็นผู้รักษาประตูของทางด้านเพื่อนอัสสัมครับ อ่าดีดเคาะออกมาจากบิ๊กลงมาเชื่อมเกมต่ำแล้วเปลี่ยนแกนมาโอ้โหจังหวะนี้ ให้นำทางเพื่อนไปเยอะไปนิดนึงครับจังหวะสุดท้ายสนามมันค่อนข้างจะลื่นด้วยครับวันนี้ครับฝนตกลงมาค่อนข้างจะหนักครับก่อนหน้าเกมจะเริ่มครับ เปิดยัดมาตรงกลางจิม กลับมาตั้งกันใหม่ทางด้านซ้ายเลยครับ Beginner เกมที่แล้วก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีแต่ไปเสียประตูตอนช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกครับสำหรับ Beginner ก็เลยแพ้ไปครับ ครึ่งหลังก็ต้องมาเปิดเกมลุกแล้วเสียประตูเพิ่มครับสำหรับ Beginner ในเกมที่แล้วครับเกมนี้ก็มาแก้ตัวกันใหม่ครับเจอเพื่อนสามครับ วิทเปลี่ยนแกนข้ามมาสวยครับจับทางด้านขวาครับปากขวาสุดแอร์ ดึงจังหวะรออยู่ไหมดูจังหวะนี้ไถตรงกลางเสียบอลครับ ยะให้ไปผ่านจังหวะสอง โดนลุมสองคนแล้วยังไงครับจาไปเกี่ยวกลับมาบอลกลับมาตั้งกันใหม่เพื่อนสามอ่า มองข้างหน้าอยู่แล้วดูครับยัดลูกนี้ได้ด้วยครับบิ๊กโอ้โห จับบอลห่างไปนิดนึงครับจังหวะสุดท้ายยังยิงไปติดกองหลังครับจังหวะสุดท้ายยังเป็นของเพื่อนสามครับเก็บบอลกลับมาได้แอร์อีกครั้งหนึ่ง ดูการจ่ายบอล killer pass มาสักครู่ครับ พลาดไม่ได้ครับกองหลังการยืนตำแหน่งประกบตัวผู้เล่นครับโอ้แล้วจะทำชิงหนึ่งสองไม่ดีครับตอนนี้ดักกลับมาได้บอลอยู่ที่จิมครับไหลทะลุช่องสวยครับทางซ้ายมีพื้นที่ครับยา speed หน้าตั้งมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห ไม่ทันครับจังหวะสุดท้ายว่าวันนี้สนามมันลื่นในการหรือว่า จิกปลายเท้าเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะเล่นสั้นครับจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มครับ เปลี่ยนกลับไปตั้งทางซ้ายเลยครับเพื่อนสามวิท ก็ค่อยๆเซตเกมของตัวเองครับสำหรับเพื่อนอัสสัมกับทางด้าน Beginner ครับ ก็ไม่ได้มีทีมไหนเร่งเกมของตัวเองครับก็เล่นไปตามจังหวะครับ เพราะว่าสกอร์มันก็ต้องบอกว่ายังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เบิร์นออกมาทางขวาไม่ดีครับจังหวะนี้ ก็ถือว่าเริ่มเกมมาเกือบจะสี่นาทีแล้วครับจานี่ยังก็ไม่ค่อยได้ได้บอลครับข้างหน้าครับบอลยังมาไม่ค่อยถึงครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ Beginner โอ้ทิ้งมาทางซ้ายสวยครับ โอ้แอร์ยืดขาไปดักจังหวะนี้อ้าวเก็บได้ทางขวาครับบอลอยู่ที่บิ๊ก ดึงลูกนี้แล้วโดนขาตัวเองออกไปครับแม่เป็นบอลทุ่มของ Beginner เลยครับ ทุ่มขนานเส้นมาสวยด้วยครับทางด้านซ้ายครับเก็บลงมายะบังอยู่ครับ โอ้เราถึงก่อนครับจังหวะโฉบมาเล่นที่บอลจังหวะนี้โอ้โห เกือบได้ครับต้องครับเมื่อสักครู่ แล้วดูครับจะสวนขึ้นทางด้านซ้ายครับ ดึงช้านิดหนึ่งแล้วกลับมาตั้งกันใหม่ครับแอร์ ต้องระวังตัวแลบเลยนะเพื่อนสามนี่จ่ายบอลคมครับ วิทย์ กลับไปตั้งกันใหม่ครับ Beginner นี่ก็เล่นเนี่ยเหมือนเกมที่แล้วเลยครับวางแผนมาเล่นเกมอย่างรัดกุมครับ ไม่ได้ผีผามบุกเหมือนเกมก่อนหน้านี้ครับ เปิดโอ้โหคอร์สมาสวยครับจังหวะนี้จับบอลลงตัดเข้าในแล้วโดนสะกิดลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับแต่ว่าจังหวะนี้มันอยู่นอกกรอบเขตโทษครับ โอ้โหจากก็ทำท่าจะยิงด้วยขวาแล้วตัดเข้าซ้ายลูกนี้เสียฟาวล์ไปครับ โอ้โหแล้วมาเสียฟรีคิกระยะแบบนี้นี่อันตรายจริงๆครับสำหรับ Beginner ครับ ยิงได้ครับสำหรับเพื่อนสามครับระยะแบบนี้เหลี่ยมนี้ครับน่าจะเป็นแอร์หรือเปล่าครับ อ่ากำแพงสามคนนะโอ้โห สนามมันอาจจะสั้นเกินไปครับ โอ้โหยิงออกเยอะเลยครับแม่ นี่สงสัยดูทีวีใกล้ๆมากไปหรือเปล่าครับ เปิดยาวขึ้นมายะโมงเคสมาไม่ถึงครับบอลยังยืดขาไปเก็บกลับมาได้บอลอยู่ที่จักรครับแอร์ ไปออกมาทางขวาครับบิ๊ก จ้าเล่นหนึ่งสองแหมบิ๊กช้าเกินไปครับจังหวะนี้ ไปทิ้งออกหลังไปเลยครับไปตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ออกออกยังไงครับแม่ผู้ตัดสินนี่ครับต้องฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินครับ การตัดสินในสนามเนี่ยแม่ต้องฟังจากผู้ตัดสินเป็นหลักอยู่แล้วครับ บางครั้งผมก็พูดไม่ได้ตรงกับผู้ตัดสินเนี่ยแม่ต้องขออภัยด้วยครับ เป็นแค่ลูกทุ่มครับนะคราวนี้บอลไม่ใช่ตั้งเตะเหมือนมาสักครู่ครับ ไปลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ Beginner ยัดเข้ามาจิมมี่ กระโดดออกมาทางขวามงเช็ดต่อสวยมากครับตรงกลางมีพื้นที่ครับสามคนทางขวามีประคองอยู่ต้อม เปิดมาสับเอ้า โอ้โหดูครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ Beginner หนึ่งศูนย์ครับโอ้โหจังหวะนี้เปิดคอสข้ามไปเสาสองนี่ข้ามหัวผู้รักษาประตูแล้วย้อยตกลงมาเรียบร้อยครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับนี่โอกาสบุกครั้งเดียวครับสำหรับ Beginner ครับจัดจ่าครับแล้วได้ประตูขึ้นนำเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับเกมผ่านหกนาทีเศษๆครับมีแล้วสกอร์แรกก็เป็นของ Beginner ครับโอ้โห ให้ทางขวาครับ จาก ไปสุดเส้นแล้วหักข้อมาลูกนี้เอ้าบอลกันแหลบจังหวะสุดท้าย เป็นเตะมุมครับโอ้โหจังหวะนี้ดูครับผู้รักษาประตู เออไปกักกับกองหลังครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เกือบเสียท่าครับ โอ้โหแล้วเกมมีสกอร์แบบนี้ครับลูกเกมน่าจะเปิดแลกกันมากขึ้นครับ โอ้โหแล้วเปิดยัดลูกนี้ไม่ดีครับอ่า โอ้โหแล้วหลุดมาจังหวะนี้ยายิงเรียบร้อยครับประตูที่สองครับ โอ้โหนี่วันนี้สำหรับเพื่อนสามไม่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพครับ โอ้โหนี่ครับจาก จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเทียบกันตามผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนอาสามอาจจะดูดีกว่าครับแต่ตอนนี้ครับ โอ้โหขึ้นนำสองศูนย์นี่ไม่ธรรมดาแล้ว Beginner ครับ โอ้เอาละครับแม่สกอร์แบบนี้ครับบีบให้กับเพื่อนอัสสัมต้องเปิดเกมบุกแล้วครับโอ้โห ตั้งเตะจากปากประตูครับโอ้แต่เวลาก็ยังเหลืออีกเยอะครับเกมยังไม่ผ่านแปดนาทีนะแม่มี สองประตูเป็นของ Beginner ครับโอ้ต้องบอกว่านี่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยครับสกอร์แบบนี้ครับ แต่ก็ต้องบอกว่า Beginner เนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งที่ทำผลงานเวลาเจอทีมใหญ่ๆเล่นดีครับ นี่ครับแล้วก็เกมนี้ขึ้นนำสองศูนย์ครับจากจังหวะฉับฉวยครับต้องบอกงั้นครับ เล่นเกมรับอย่างรัดกุมครับแผนการเล่นของพวกเขาครับเกมนี้ประสบผลสำเร็จไปแล้วสองลูกครับจ้ากระโดดข้ามไม่ผ่านครับตอนนี้ไปทิ้งออกมาบอลเอาเตะจังหวะแรกไม่โดนแล้วลูกนี้ทำหลุดออกข้างไปเองครับ ทุ่มยัดเข้ามาเปิดจังหวะนี้ไม่ดีครับดักกลับมาได้จาม้วนหลบอยู่แล้วเสียบอลครับ สะกิดนิดนึงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วหลุดขึ้นมาทางขวาครับโอ้บิ๊กจับบอลจังหวะนี้ไม่ดีครับ ดักขึ้นมาได้ทางซ้ายครับตัดเข้าในแล้วได้ยิงลูกนี้ล้มไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับมา โดนสะกิดนิดนึงครับจังหวะนี้แต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่โอ้แทงทะลุช่องมาบิ๊กดิ่งติดเซฟครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ความเร็วครับดูยังได้ผลอยู่ครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับ เพื่อนอัสสัม ให้มาจังหวะนี้ติดบล็อกแล้วจะสวนกลับอีกแล้วครับ Beginner ดูครับประมาทไม่ได้ครับแล้วจริงโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนให้แรงไปหน่อยครับ พอขึ้นทางซ้ายวันนี้บิ๊กนี่ยังไม่ค่อยได้เติมเกมรุกเท่าไหร่ครับปกตินะขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วครับอ่าบิ๊ก จ่ายหรือเปล่าครับล็อกหลบไม่ผ่านอีกครับ <laughs> วันนี้บิ๊กนี่ ถือว่าจังหวะการเล่นนี่ยังติดติดขัดขัดอยู่ครับเกมผ่านครึ่งทางแล้วครับเป็น Beginner ครับนำสองศูนย์ครับ บิ๊ก ดีดมาไม่พ้นครับยังฉลับออกข้างครับไปลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ยัดเข้ามาแอร์เปลี่ยนแกนเลยครับขึ้นทางขวาครับจากดูดบอลแรกไม่ค่อยดีครับยังแก้ได้ครับกลับมาตั้งที่บอล วันนี้ยังไม่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพครับทางด้านเติ้ลครับไม่อยู่ในสนามครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับโดนไปแล้วสองลูกครับ จาก จ้า อ้าวแล้วเพื่อนไม่รู้นี่ครับจังหวะนี้ให้ติดบล็อกแอร์จังหวะสอง จะทำชิ่งนี้เตะโอ้โหทิ้งออกหลังไปไกลเลยครับเอาบอลสำรองไว้ก่อนครับ แล้วเหมือนจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าครับเพื่อนอัสสัมครับอ้ำนี่มารอแล้วครับ โอ้ถอดจาออกครับ จังหวะอาจจะยังช้ากว่าเพื่อนนะแม่ เอาแล้วดูเตะมุมจังหวะนี้โยนขอไปเสาสองเน่งๆยิงจังหวะนี้ไม่ผ่านครับยังได้ทีอ้ำลงมาใหม่ครับ แต่เข้าซ้ายสวยครับอ้ำไปเองแล้วยิงปัดทิ้งได้ครับผู้สับตูโอ้โหยัง super save ครับ ยังได้เป็นเตะมุมมาด้านซ้ายทีครับเพื่อนอัสสัมแต่วันนี้ยังเปิดไม่เข้าเป้าครับย้อยออกมาสวยครับจังหวะนี้จากเข้าซ้ายชันแลบแล้วก็รับสบายครับโอ้โหยืนตำแหน่งดีมากครับ สาดยาวขึ้นหน้าโอ้โหลึกลูกนี้ยังมงทิ้งได้ครับเพื่อนอัสสัม ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ Beginner ทุ่มขนานเส้นขึ้นมาจังหวะนี้จับบอลแล้วหลุดออกข้างไปแล้วครับ เอาจับบอลไปโดนสองคนตรงกลางครับจังหวะสองเบียดแล้วออกข้างไปได้โดยทุ่มกับ Beginner ทางด้านขวาครับ เล่นสั้นมาตอนนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับพยายามจะฟ้องเพื่อนสามแล้วดักมาสวยครับต้อมจับบอลห่างตัวไปหน่อยครับจังหวะสุดท้ายมีความเร็วครับต้อมครับ ตูมขนานเส้นมาสิ้น เสียบอลครับแล้วจะสวนกลับก็ไม่ได้ครับไปเสียอีกครับชิปมาทางซ้ายไม่ถึงเพื่อนครับดักกลับมาเพื่อนสาม วิทย์ ให้ออกมาบิ๊ก พาลุขึ้นมาทางขวาจับบอลห่างตัวไปอีกครับนี่จังหวะสุดท้ายไปทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับจังหวะแบบนี้ ยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้เลยสำหรับเพื่อนสามครับโอ้โห ตุ้มยัดกลับมา บิ๊ก ไปตั้งกันใหม่แล้วโดนซากิจากด้านหลังจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ นี่จังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับก็รู้จักขอโทษกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ยังไงทางทีมงานต้องขอขอบคุณครับเราเล่นเร็วเลยครับแอร์โยนไปเสาไกลโอ้โหจากนี่สุดตัวแล้วครับมงตั้งกลับมาบอลอยู่ที่วิทย์ โดนเล่นเข้ามาบอลอ้าวจ่ายไม่ดีมงเช็ดอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่เล่นหวาดเสียวตอนนี้ต้องชมครับยาเข้าไปบีบเกมได้ดีเมื่อสักครู่ของเฮสซิ่งจนทำให้ผู้เล่นของเพื่อนสามกดดันครับผมแล้วเปลี่ยนแกนมาสวยมากครับวิทย์ ไหลมาแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้จากสุดเหยียดไปแล้วครับ เราให้สัญญาณเปลี่ยนตัวครับลีครับ จะเอากิ๊กลงมาไลอันกิ๊กลงมาแล้วครับสำหรับทางด้าน Beginner ถอดลีออกครับนี่ถอดตัวลุกออกครับ กิ๊กนี่เล่นได้ถือว่าหลายตำแหน่งครับสารพัดประโยชน์อีกคนครับ เล่นได้ตั้งแต่หลังยันหน้าเลยครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับแม่ โดนไปแล้วสองลูกครับบี อ๋อสั้นๆออกมาทางซ้ายครับอ้ำ แอร์ ยัดกลับอ้าวจับไม่ดีตอนนี้ดักกลับมาได้ชีวิต อ่าเข้าซ้ายครับเรายิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ อ่าก็ถือว่าได้ยิงเน่งๆครับคิดต้องบอกว่าจังหวะแรกมีพื้นที่มากกว่านี้ครับแต่ว่าไปแต่งบอลช้าไปหน่อยครับเหมือนตัดสินใจลังเลอยู่ครับจะส่งให้เพื่อนข้างหน้าครับ ไปตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ Beginner สาดทิ้งขึ้นหน้ามา อ้าวแล้วไปเก็บบอลลูกนี้ไม่ดีครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายของ Beginner ในแดนของเพื่อนอัสสัมครับ ทุ่มยัดเข้ามาจิม คือลูกนี้จะไปทางแคบครับยะไม่ได้แล้วจังหวะสุดท้ายไปทำฟาวล์ครับ เล่นเร็วเลยครับให้มาวิทย์ อ้ำ ข้างหน้ามีบิ๊กคนเดียวครับ อ้ำเปิดบอลฉลับจังหวะสุดท้ายออกหลังเป็นเตะมุมของเพื่อนอัสสัมครับ เกมเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับยังเป็น Beginner ที่นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้แล้วบิ๊กจะแหวกจังหวะนี้ไม่ได้ครับ ให้ก็ไม่ถึงเพื่อนอีกครับลึกขึ้นมาแอร์ บิ๊กอ้ำพลิกเข้าซ้ายแล้วจะไปต่อจังหวะสุดท้ายยังแย่ทิ้งออกหลังเป็นเตะมุมของเพื่อนอัสสัมครับ โอ้ห้านาทีสุดท้ายดูว่าตอนนี้เริ่มจะเร่งเกมบุกขึ้นมาแล้วสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ อ่าไถมันเอ้าแล้วโอ้โหบิ๊กเหลือเชื่อครับจังหวะนี้แปรนี่หลาเดียวก็ไม่ถึงด้วยมั้ง แปรไม่ชนคานครับว่าจังหวะสุดท้ายแล้วออกหลังไปเองครับโอ้โหน่าเสียดายครับ โอ้แอร์นี่ไถมาสวยแล้วจ่ายยัดตรงกลางบิ๊กแปรโล่งๆครับโอ้โหจังหวะนี้โดนเหลี่ยมไม่ดีเองครับ โอ้โห ไอ้ลูกทุ่มของ Beginner ครับทุ่มขนานเส้นขึ้นมา ยะบังอยู่แล้วก็ดูว่าไถมาจังหวะนี้ สับหลอกให้ติดบล็อก จังหวะสองยังเก็บบอลไว้กับตัวครับ โดนลุมสองคนแล้วเสียบอลครับแอร์ กลับเตะต่อมาทางขวาครับบิ๊ก เตะทิ้งออกไปได้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมาวิทย์เนี่ยตอนนี้ดูครับเริ่มจะเกมเดินเกมบุกหนักแล้วสำหรับเพื่อนสามครับเหลือเวลาประมาณสามนาทีเศษๆครับยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เริ่มจะเนี่ยโอกาส สร้างโอกาสและจังหวะได้ดีขึ้นครับสำหรับเพื่อนสามครับหลังจากถูกขึ้นนำไป สองศูนย์ ครับ อ่า ให้ทะลุช่องสวยครับบิ๊กจับลูกนี้ผู้จับตัวออกมาอ่าแต่ยังเป็นกองหลังครับสกัดได้ Beginner จะสวนกลับให้ไม่ดีครับมาดูจังหวะนี้เอ้าต้องเสียบอล Beginner สี่คน ขึ้นมาตรงกลางแล้วกิ๊ก แต่งออกขวาแล้วเปิดไปขวาสุดจิมยิงจัดลูกนี้เสาสองโอ้โหนี่ครับแปไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหนี่จิมยิงเหมือนไม่ดีแล้วเหมือนบอลแป๊กครับแต่ว่าบอลมันวิ่งไปเสาสองที่เพื่อนรออยู่ตรงนั้นครับแปไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะนี้ถ้าแปตรงกรอบมีโอกาสเป็นสามประตูต่อศูนย์นี่มีเยอะเลยครับเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูก็เหมือนจะไม่ทันแล้วยืนอยู่ตรงกลางครับ โอ้โหแล้วอ้ำแหวกคนเดียวให้ลูกนี้แล้วจะไปต่อไม่ดีครับบอลฉลับออกข้างครับ เป็นบอลทุ่มของ Beginner ทางด้านซ้ายครับโอ้โห ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ Beginner ทุ่มยาวโอ้โหลึกเกินไปเยอะครับแม่จังหวะสุดท้ายบอลมาลึกถึงผู้รักษาประตูครับ เพราะเล่นสั้นเลยครับบอล อ้ำ โยกหลบอยู่ครับมาให้ออกมาอ่า เปิดไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับทำชิ่งออกมาซ้ายโอ้โหบอลบางแล้วก็เอาไปลูกทุ่มครับ ทุ่มเร็วเลยครับอ่ะบอลมาอยู่ที่แอร์ครับ ให้มาสวยครับอ้ำแต่งลูกนี้โอ้โหจับบอลแรกไม่ดีครับแล้วดูครับจะสวนกลับครับทางด้านซ้ายครับ Beginner มาเองคนเดียวแล้วบอลสุดท้ายฉลับนิดนึงปล่อยออกไปครับ เป็นลูกทุ่มครับนะไม่ใช่ลูกเตะมุมครับเป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มไก่เข้ามาแล้วโอ้โหนี่ประกบกันไม่ดีครับชัดเจนครับ เพื่อสามนี่การยืนตำแหน่งโดยเฉพาะเกมรับครับวันนี้โอ้โหหลวมโคกเลย ดูครับจังหวะเปิดเมื่อสักครู่นี่เสาสองยืนคนเดียวครับจริงแต่ว่าจังหวะนี้บอลมันมาแรงไปนิดหนึ่งครับโอ้ถ้ามาตรงตรงตัวนี่มีโอกาสครับ บิ๊กให้ทางซ้ายครับจาก กลับไปตั้งกันใหม่อ่าบิ๊ก โอ้โหดูครับจังหวะนี้ยังครองบอลอยู่กับแล้วเสียบอลครับไปตามปั๊มบอลกลับมายังแย่ได้ครับแล้วก็โอ้โหเสียจังหวะไปอีกเพื่อนสาม เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายของ Beginner ยังคงนำอยู่อ้าวแล้วทุ่มฟาวครับ โอ้โห ทุ่มไม่สุดแขนก็ไปทุ่มหยอดๆครับบิ๊ก บังอยู่โดนลุมสองคนคืนกลับมาไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกไปอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มย้อนกลับมาวิท อ่าโอ้โหจ่ายบอลลูกนี้เสี่ยงครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับขนานเส้นขึ้นมา ยิ้ม เปลี่ยนแกนไม่ดีแล้วจะโดนสวนกลับครับดูไว้หน่อยนี่ อ้ำ โอ้แล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บจะทดหนึ่งนาทีครับ จากบิ๊กจังหวะนี้คือตรงกลางเน่งๆอ้ำมาแต่งบอลแรกไม่ดีครับบังอยู่แล้วคืนกลับมาจาก อ่าเดียวเดียวกับดกโอ้โหนี่เล่นยากเกินไปครับ ไม่ยิงจังหวะแรกครับกูจะเอาชัวร์เลยครับแม่ โอ้โหมีโอกาสครับแล้วทำยังไม่ได้ดูว่าจังหวะยังขาดขาดเกินเกินครับในกรอบเขตโทษครับ ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับให้มาตรงกลางครับยิ้ม แล้วเข้าจากข้างหลังฟาวแน่นอนครับจังหวะนี้ครับ เป็นฟรีคิกครับในแดนของเพื่อนสามครับ โอ้โห อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหเป็น Beginner ครับขึ้นนำเพื่อนสามอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ให้มาบิ๊ก อ่ะหลบมาสองสามคนครับโอ้แล้วจะฝากให้เพื่อนลูกนี้ ไม่ขยับครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดย้ำหมดเวลา